ตั้งแต่ปี หกสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ สิงหาคม ครับ เป็นสาขาลำดับที่ สี่สิบ ของประเทศไทยนะครับ ของประเทศไทย ตอนนี้เรามีมีสมาชิกอยู่เกือบ สี่ร้อย คนนะครับ สมาชิกที่สมัครโดยถูกต้องนะครับ วันนี้เราก็ยังเปิดรับสมัครสมาชิกอยู่นะครับ สมาชิกอยู่ มีนายกคนแรกอาจารย์แสวงวิทย์ที่ได้แนะนำไปแล้วนะครับ แล้วตอนนั้นนี่ผมเป็นเลขาครับ แล้วก็ท่านหมดวาระ คณะกรรมการโดยระเบียบ ของสมาคมส่วนกลางอยู่ในวาระสี่ปี มันโดนผล ผมก็เลยมีการตกลงภายในกันว่าสองปีกับพ่อละนะครับสองปีเพื่อที่จะมีโอกาสเปลี่ยนให้รุ่นใหม่เข้ามา เป็นผู้ดำเนินการต่อนะครับ ครับ ได้แนะนำไปแล้วแต่ปัจจุบันก็มีผมเป็นนายกแล้วก็มีคุณสุดารัตน์นะครับ เลขาคนเก่งนะครับ เลขาคนเก่งนะครับวันนี้งานเกิดขึ้นวันนี้ส่วนหนึ่งผู้ที่เป็นแกนนำหลักก็คือทางเลขานะครับแล้วก็ทีมงานทุกทุกท่านนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ แม้ว่าชื่อของสมาคมจะเป็นชื่อสมาคมข้าราชการบำเหน็จบำนาญกระทรวงสาธารณสุขก็จริง แต่โดยข้อบังคับของสมาคมสมาคมมีสมาชิกอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือประเภทสามัญ สามัญได้แก่ข้าราชการ ในสังกัดสาธารณสุขทุกคน ทั้งที่เกษียณทั้งที่ยังไม่เกษียณ และก็เป็นบุคคลอื่นในครอบครัวเราก็ได้นะครับนะทำความเข้าใจในตอนนี้นะครับไม่ใช่สมาคมผู้เฒ่า ไม่ใช่สมาคมคนแก่นะครับเป็นสมาคมของผู้รู้ สมาคมของผู้ตื่น <laughs> แล้วก็เป็นสมาคมของผู้ประสบความสำเร็จในชีวิตราชการที่ผ่านมา ว่าเป็นผู้ตื่นทำไหน ได้ฟังคลิปของผู้ตื่นทำไหมครับ <laughs> ผู้ผู้ตื่นทำอาจารย์เบียร์นะครับได้ฟังกันได้อีกแบบนึงครับนี่คือสมาคมของเราเป็นสมาคมผู้รู้ ผู้ตื่นและผู้ประสบความสำเร็จในชีวิตราชการที่ผ่านมาครับกว่าที่จะมาถึงจุดนี้ ไม่ใช่ ใครจะมาถึงเส้นชัยได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่เกษียณราชการมาถือว่าเป็นผู้ที่ สุดยอดครับสุดยอดหลายท่านพี่ๆเราบางคนไม่ถึงเส้นชัยนะครับไม่ถึงเส้นชัยนะครับนี่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับอ่าแล้วก็มีสมาชิกกิตติมศักดิ์ครับ นี่สมาชิกสามัญบำนาญบำเหน็จผู้ที่ยังอยู่ในราชการพนักงานราชการลูกจ้างนอกสังกัด ได้หมดนะครับได้หมดอ่าได้หมดแล้วก็กิตติมศักดิ์ที่เราเชิญเข้ามาอ่าแล้วก็ผู้มีอุปการะคุณเราก็ให้ท่านเป็นสมาชิกได้นะครับครับต่อครับ นี่ผมบอกไปแล้วนะครับไอ้นิดหนึ่งย้อนนิดหนึ่งสไลด์ปิด โดยข้อบังคับของสมาคมมีกรรมการได้ไม่น้อยกว่าเก้าคนไม่เกินยี่สิบห้าคน และหลุยอยู่ในเวลาสี่ปี มันนานไปแต่ของเราบอกว่าเราจะเอาสองปีของศรีสะเกษเรานะครับทีนี้บางคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมเราไม่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลของเราเองครับตอนนี้เราคุยกันอยู่นะครับอนาคตอาจจะทำได้นะครับเพื่อจะได้ทำอะไรได้อย่าง โดยไม่ต้องไปห้อยอยู่กับส่วนกลางครับให้อยู่กับส่วนกลางผมจะฝากไว้ในในคลิปต่อไปนะครับครับโอเคครับครับ ครับหน้าที่สิทธิหน้าที่ของสมาชิกนะครับสมาชิกก็เข้าร่วมประชุมนะครับจัดกิจกรรมเข้าร่วมกิจกรรมของเรานะครับได้เลือกตั้งเป็นกรรมการเสนอแนะส่วนที่คิดเห็นว่ามันจะเป็นประโยชน์กับสมาคมเรา อันไหนที่มันจะดีท่านบอกมาเลย อันไหนที่เขียนว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราเชิญแนะนำนะครับพวกเราพร้อมที่จะ รับฟังแล้วก็หากว่ามันเป็นประโยชน์ก็จะไปปฏิบัตินะครับเพื่อประโยชน์กับพวกเราเพื่อประโยชน์กับพวกเรานะครับ แล้วก็ช่วยเหลือกันเมื่อมีใครเจ็บป่วยแล้วก็เยี่ยมกันนะครับ ถ้าอยู่เกษียณไปโดนๆแล้ว พอพี่หมูไปหาจากเกลือมันเหงามันน้อยมันเศร้าเลย ยิ่งอยู่บ้านยิ่งเหี่ยวยิ่งเฉา วันไหนได้แต่งตัวออกจากบ้านมันสิเห่าหาว ส่องกระจกดูตัวเองแล้วก็ยิ้มให้ตัวเองแล้วไปงามบอล นะครับนี่คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับเราหากิจกรรมที่จะออกมาพบกันพบกันครับ โอเคครับ เนี่ย เราเน้นอยู่สามด้านที่เราเคยคุยว่าในด้านคุณภาพชีวิตทางกายเราหากิจกรรมที่จะ ทำอะไรเพื่อให้เรามีสุขภาพดีแข็งแรงนะครับเราหาทางจิตใจออกไปทำบุญทำทานอะไรก็ว่าไปนะครับทอดกฐินผ้าป่าปีนี้เราก็จะมีทั้งกฐินของสตจผ้าป่าของกระทรวงที่จะไปราชบุรี นะครับนี่คือเป็นการพูดเฉพาะในการรวมกลุ่มนะรวมกลุ่มส่วนของแต่ละท่านของแต่ละบุคคลนั้น เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับด้านหนึ่งครับทัศนศึกษาเพราะว่าการทัศนศึกษานี่เหมือนอาจารย์นชัยบอก บางคนเนี่ยมีกิจกรรมมีอะไรที่จะไปเองได้โดยไม่ต้องอาศัยกลุ่มก็ได้ เงินก็มี สุขภาพก็สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ลูกเต้าก็ประสบความสำเร็จบ่ต้องยุ่งต้องยาก อยากไปเที่ยวไหนก็ได้นั่นคือ อีกกลุ่มหนึ่งครับ สุขภาพดีมีเงินลูกหลานประสบความสำเร็จไม่มีอะไรกังวล อยากจะไปเที่ยวก็ไปอยากจะใส่เงินอย่างนั้นก็ใส่อยากจะกินยังก็ได้กินนะครับกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งพอถูพอไถ พอถูพอไถ เผื่อพอถูพอไถอยากไปโอ้ยอยากไปกับอาจจะบ่มีเงินแน่นะครับสุขภาพบ่ดีแน่นะครับนี่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งสุขภาพดีแต่หาโอกาสบ่ได้ หาโอกาสไม่ได้ที่จะไปก็ต้องมีเพื่อนมีกลุ่มอย่างของเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะชวนกันไป ครับชวนกันไปเที่ยว ถ้าไปเที่ยวมันก็ได้หมู่ได้พวกได้เปิดหูเปิดตานะครับถ้าอยู่บ้านมันเพราะว่าอยู่ยิ่งอยู่บ้านยิ่งเหงาครับ อยู่บ้านใส่ได้เสื้อกระแรงผู้ชายก็ใส่ได้กางเกงยืดหัวยืดนี่ นางหำย่านนี่ก็บ่คือได้หรอกครับพูดต่อไป เออนะครับโอเคครับต่อครับ เนี่ยการไปวันนี้เรามีการรับสมัครสมาชิกด้วยนะครับตลอดชีพครั้งเดียวพันกับห้าสิบบาท เราส่งส่วนกลางห้าสิบเออห้าร้อยเอาไป เป็นเงินบำรุงของสมาคมละห้าร้อย ถามว่า สมัครแล้วได้อะไร อย่าอยากได้เลยครับ ครับเพราะว่าสิ่งที่เราได้มันมีเยอะมากที่ผมจะพูดต่อไปนะครับตอนนี้เราหาความสุข เราหากลุ่มเพื่อที่จะทำกิจกรรมร่วมกันให้เราได้มีความสบายใจนะครับความสบายใจนะ ตลอดชีพนะครับเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ไปเยี่ยมกันนะครับอ่าทีนี้ เล่าถึงตั้งแต่เราก่อตั้งมาเราทำอะไรบ้าง มันตัวหน่อยพอให้ชัดนะ มองเห็นไหมครับ ครับกิจกรรมที่หนึ่งในข้อข้อหนึ่งย้อนไปหน่อย โอเคครับ นี่คือเราประชุมเราจะมีการประชุมสักสองเดือนสามเดือนครั้งหรือตามแต่กิจกรรมนะครับ ทีนี้สำนักงานออฟฟิศสมาคมเราอยู่ที่ชั้นล่างอยู่อยู่ห้องเดียวกันสมาคมชาปนกิจ ของสาธารณสุขอาจารย์มนเทียนเป็นนายกครับอยู่ที่เดียวกับของสมาคมอสมนะครับมีอยู่ที่นั่นนะครับที่ที่ทำการนะครับ แล้วก็ การประชุมส่วนใหญ่จะขออนุญาตใช้ห้องประชุมชั้นบนของสหกรณ์นะครับตั้งแต่อาจารย์แสวงวิทย์อาจารย์นิตยาที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ แล้วก็ ร่วมกิจกรรมในโอกาสต่างๆจัดหาของที่ระลึกผู้สำเร็จหน้าที่ราชการไปแสดงความยินดีนะที่เราทำมาตลอดสงกรานต์ปีใหม่เราก็ไม่ เคยที่จะ นิ่งเฉยนะครับเราร่วมกิจกรรมตลอดและที่สำคัญในช่วงของโควิดนะครับที่ผ่านมา เราค่อนข้างที่มีบทบาทเด่นชัดนะครับโดยอาจารย์แสวงวิทย์นายก ท่านพยายามที่จะหา อะไรที่จะช่วยให้กิจกรรมโควิดได้เดินได้ดีนะครับร่วมกับเหล่ากาชาดร่วมกับสสจนะครับอ่าต่อเลยจ้ะ ตอนนั้นหาเงินในปีหกสี่เราร่วมหาเงินบริจาคสมทบ มอบให้นายแพทย์สาธารณสุขแปดหมื่นบาท นะครับมอบในที่ประชุมของสจ เราทำได้ยังไง สมาคมบำนาญเฮ็ดได้จะได้หาเงินอะไรปะนี่ นี่นะครับอันนี้เราก็ไม่เงินสดให้เลยนะครับวันนั้นอาจารย์เสวได้นำไปเยี่ยมอาจารย์นิตยาอาจารย์สุวรรณาที่เป็นทีมงานของเรานะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เป็นผู้บุกเบิกให้กับพวกเรานะครับ แล้วก็เป็นสะพานบุญ ให้พวกเราที่อยากจะไปเยี่ยมเพื่อนอยากจะเยี่ยมแต่ไม่มีโอกาส แต่เราเอาเงินมาลงขันไว้แล้ว พันหนึ่งไม่เยี่ยมผู้ตลอดนะครับเยี่ยมใครได้คุยกับตัวแทนขององค์การไปเยี่ยมกัน ก็ได้กำลังใจขึ้นมาความ สบายใจขึ้นมาครับ มีเสียชีวิตแล้วก็ไปร่วมไว้อาลัยตามภารกิจที่เรามีครับที่ต่างๆต่อครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับปีน้ำท่วมหนักๆเราก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับ หาเงินเอาเงินได้ไปซอยสมาชิกที่มี น้ำท่วมว่าหลายหรอกครับคนละพัน สิบเก้าก็ขั้วกันเลยมันหมื่นเก่านี่นะ เราช่วยกันนะครับนี่คือเป็นเป็นน้ำใจของของกลุ่มเราครับที่ที่ช่วยกันนะตลอดนะครับคุยกันนะครับ และและนอกนั้นนะครับเป็นเรื่องของบทบาทภารกิจในระดับส่วนกลาง เราได้รับเชิญจาก การฌาปนกิจของกระทรวง ไปร่วมประชุมเพื่อระดมความคิดสี่ภาค ผมเคยพูดมาหลายครั้งแล้ว สี่ภาคทุกภาคก็จะระดมความคิดก่อนหน้านั้นครับก่อนหน้านั้น การฌาปนกิจของกระทรวง นะครับ ผู้ที่เกษียณเหมือนพวกเราเนี่ย เขาจะหักไว้พันห้าร้อยบาท ครับพันห้าร้อยบาทใช่ไหมครับ พันห้าร้อยบาทเวลาสมาชิกเสียชีวิตเขาจะหักไว้ซอยมู ศพละสตางค์ปูตายก็เป็นสตางค์เดียวไปซอย ครับ ทำให้การฌาปนกิจของกระทรวงนี่มันเหี่ยวลงเหี่ยวลงนะครับ มันบ่เหี่ยวลงได้อย่างไร คนเข้าใหม่น้อยลง แต่คนบำนาญคนเกษียณแต่ละปีมีประมาณหมื่นครับ มีประมาณหมื่นหมื่นกว่าคนนะครับแต่ละปีใช่ไหมเนี่ย นี่ครับอันอันนี้พูดถึงความเป็นมาหน่อยนะ เราได้พยายามที่ไปเสนอไปเวทีไหนผมก็เสนออาจารย์สเวทอาจารย์พวกนี้ไปด้วยกัน ไปเสนอทุกเวทีขอนแก่นอุบล หาดใหญ่เสนอว่าให้มีการเก็บเงินเท่ากัน ตามพรบการฌาปนกิจของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คือเขาจะต้องเก็บการส่งเข้าศพของสมาคมด้วยกันทุกคนครับ เราเสนอไปที่นะ สองบาทสิบตังค์ครับสองบาทสิบตังค์ จนกระทั่งกระทรวง ได้มีการแก้ไขข้อบังคับตอนนี้แก้ไขข้อบังคับออกมาแล้วหลายท่านก็ทราบ เขาจะหัก จากเดิมที่มีเพื่อนเสียชีวิตหักจากพวกเราบำนาญไปซอยศพเขาสตางค์เดียว สตางค์เดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสไลด์นิดหนึ่ง โอเคขยายที่ครับ จะเปลี่ยน สมาชิกทั้งหมดมีประมาณสามหมื่นไปสามแสนแปด สามแสนแปดและกลุ่มบำนาญของเรามีอยู่แสนกว่าคนนะครับ แสนกว่าคนถ้าหักคนละสตางค์ได้เงินได้พันเออหมื่นสอง หมื่นสองพันสอง แสน เออคนละสตางค์ พันสองเนาะพันสอง พันสอง คนแสนกว่าคน สมาชิกของการชาปนกิจกระทรวงเสียชีวิต เอาไปซอยเขาสตางค์เดียวคนแสนกว่าคนได้เงินไปพันกว่าบาท แล้วกลุ่มที่ยังไม่หกสิบเก็บ สองบาทกว่า หัก หักออกก็เหลือประมาณสองแสนสองแสนกว่าคูณด้วยสองก็ได้ประมาณสองแสนเอ้ยห้าแสนกว่าห้าแสนกว่าบวกกับพวกเราแสนกว่าคนเอาไปเพื่อเขาพันสอง ได้เงินห้าแสนเจ็ด ได้เงินห้าแสนเจ็ดเห็นไหม ได้เงินห้าแสนเจ็ดทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่ากลุ่มพวกเราเพิ่มขึ้นมาสองบาททันทีมันจะเป็นเงินสองแสนกว่าขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมคนแสนกว่าคน แสนกว่าเอาไปเติมกับของเดิมสองห้าแสนเจ็ดก็จะตกประมาณเกือบแปดแสน เพราะฉะนั้น ใครยังไม่ได้ไปแจ้ง ให้ไปแจ้งที่หน่วยงานต้นสังกัดสสจโรงพยาบาลศรีสะเกษ แล้วให้แนบ หน้าบัญชีว่าเราจะให้หักจากบัญชีไหน แต่ต้องเป็นแบงก์กรุงไทย ภายในธันวา ครับ นะครับอาจารย์ทีนี้ถามว่าเราที่หักไปก่อนพันห้าร้อยบาทเนี่ย เขาจะหักเอาเงินพันห้าร้อยบาทที่เราส่งไปก่อนนั้นจนเหมือนเอาเมื่อแต่ภาษีมาตามบัญชีเราครับ หักท่านที่ได้หักไปแล้วพันห้าร้อยนะที่ยังไม่หมดนะครับที่ยังไม่หมด โดยจะเริ่ม จ่ายเงินได้ประมาณเดือนมกรา แต่ต้องไปแจ้งกันแล้วก่อนภายในเดือนธันวาครับของกระทรวงนะของกระทรวงนะครับโอเคครับต่อครับ ไปเลยครับ เสร็จแล้ว อ่า ทีนี้ ในส่วนของ งานกฐินผ้าป่าต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับงานกฐินของสจเราก็ช่วยทุกปี แล้วก็ ผ้าป่าของ ส่วนกลางของสมาคมส่วนกลางอันนี้เล่าให้ฟังนะครับย้อนไป ตั้งแต่ปีหกสองที่ก่อตั้งสมาคมนะ ปีหกสอง จังหวัดอุบลเป็นเจ้าภาพนะครับ เราช่วยไป อ่า พันไอ้เจ็ดพันห้าร้อยบาทมีกรรมการเราไปร่วมสิบห้าคน นะครับแล้วก็ปีหกสามนะครับ ปีหกสามที่จังหวัดสิงห์บุรีนะเราได้เงินไปสมทบสองหมื่นกว่า ตอนนั้นเราเหมาทัวร์หนึ่งนะครับห้าสิบเจ็ดคนไป ปีหกสี่ก็ชุมพรนะครับ เราได้เงินไปช่วยสองหมื่นแปดนะครับ แล้วก็มีสมาชิกเราเหมาทัวร์ไปทัศนศึกษาด้วยสามสี่สามคน ปีหกห้าที่เชียงใหม่นะครับได้เงินไปช่วยเขาสามหมื่นนะครับ มีพวกเราเหมาทัวร์ไปห้าคนนะครับเหมาทัวร์ไปนี่ออกเงินกันเองนะ <laughs> เราออกเงินกันเองนะครับแต่แล้วก็เงินส่วนที่เป็นช่วยผ้าป่าเราได้จากการบริจาคเหมือนอย่างวันนี้แหละวันนี้ถ้าใครเสียบไม้หน่อยหรือใครมีจิตศรัทธาก็บริจาคแล้วก็รวมเงินไว้เพื่อที่จะไปช่วยครับผ้าป่าสงกรานต์นะครับ แล้วก็ที่บุรีรัมย์ปีที่แล้วปีที่แล้วที่บุรีรัมย์ได้ไปหมื่นสองแล้วก็ปีนี้นะครับที่ราชบุรีที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เสียดายครั้งหนึ่ง จังหวัดศรีสะเกษจะได้เป็นเจ้าภาพ ส่งไปแล้วนะครับได้ตอนนั้นได้เงินไปสองล้านกว่าบาท ส่งไปเมื่อเขาจะให้เจ้าศรีสะเกษเป็นเจ้าภาพรับผ้าป่าไปประสานกับทางโรงพยาบาลศรีสะเกษอาจารย์หมอสุรวิทย์เรียบร้อยหมดแล้วไปจองเกาะกลางน้ำที่จะมาร่วมรับผ้าป่า เอาไปเอามาแข่งกับบุรีรัมย์ อนุทินเป็นนายกเออเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเอาไปบุรีรัมย์เลยเขาโทรมาบอกอาจารย์แสวงอาจารย์แสวงว่าไอ้ผมทำหนังสือเพื่อที่จะให้รายละเอียดขอข้อมูลผู้ป่วยขออันนั้นขอข้อมูลอย่างนั้นที่ส่งไปสองรอบแล้วก็บอกแจ้งมาว่าโอเคครับศรีสะเกษเตรียมรับเลยครับว่าได้ซ้ำ <laughs> นะครับเสียดายครับเสียดายโอเคครับต่อครับ